สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง ลงทุนอะไรดีอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาชวนคิดกันเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนหลายคนมักพลาดไป คือการดูงบการเงินแบบผิวเผินเกินไป หลายครั้งเราเห็นหุ้นตัวหนึ่งประกาศผลประกอบการ ยอดขายพุ่งกำไรโตแรง ข่าวก็ดูดี ราคาหุ้นก็ดีด นักลงทุนก็เฮกันทั้งตลาด แต่พอผ่านไปไม่กี่ไตรมาสกลับพบว่าตัวเลขสวยๆนั้นไม่ได้มีคุณภาพจริง บางทีเป็นยอดขายที่เกิดจากการเร่งปั่นสต็อก กำไรก็มาจากการปรับบัญชีที่ไม่ได้มีเงินสดเข้ามา ผลสุดท้าย ตัวเลขกลายเป็นกำไรลมๆแล้งๆ ที่ไม่ได้มีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนที่ไม่ถูกหลอกด้วยตัวเลข เราต้องมองลึกกว่ากำไรสุทธิ ต้องเจาะเข้าไปดูคุณภาพธุรกิจจริง ๆ ว่าเขาสร้างมูลค่าได้แค่ไหน ซึ่งมีอยู่ สี่ ตัวช่วยสำคัญที่ผมอยากแนะนำเลยครับ ได้แก่ ROIC กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน โครงสร้างหนี้ D E ratio และคุณภาพกำไร เริ่มจากตัวแรก ROIC หรือ Return on Invested Capital นี่คือการวัดว่าบริษัทใช้เงินทุนได้คุ้มค่าขนาดไหน ไม่ใช่แค่ทำกำไรได้ แต่กำไรนั้นสัมพันธ์กับเงินลงทุนหรือเปล่า สมมติบริษัท A และ B มีกำไรพอๆกัน แต่ A ใช้เงินลงทุนน้อยกว่า แสดงว่า A มี ROIC สูงกว่า และถือว่าสร้างคุณค่าได้จริง ต่างจากบริษัทที่ใช้เงินก้อนมหาศาล แต่ได้กำไรเท่าเดิม แบบนั้นไม่ต่างจากเผาเงิน ถัดมาคือ Operating Cash Flow หรือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ตรงนี้โคตรสำคัญเลยครับ เพราะมันคือเงินสดจริง ๆ ที่ธุรกิจสร้างได้จากการทำงานหลัก ลองคิดดูนะครับ ถ้าบริษัทบอกว่ากำไรโตแรง แต่ไม่มีเงินสดเข้ามาเลย มันก็น่าสงสัยว่ากำไรนั้นมีอยู่จริงไหม ในทางกลับกัน บางบริษัทกำไรไม่หวือหวา แต่เงินสดไหลเข้ามาตลอดทุกปี นี่แหละธุรกิจที่แข็งแรงและน่าเชื่อถือ ตัวที่ สาม คือ D E ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน ธุรกิจที่พึ่งพาหนี้เยอะ อาจเติบโตเร็วจริง แต่ก็เสี่ยงหนักเช่นกัน เพราะพอเจอวิกฤต เงินกู้ที่กองอยู่ก็พร้อมจะกดให้บริษัทล้มได้ นักลงทุนที่ฉลาดต้องดูว่า ธุรกิจเติบโตเพราะกำไรสะสมของตัวเอง หรือโตเพราะไปกู้มาโปะ ถ้าเป็นแบบหลังก็น่าคิดว่าความยั่งยืนอยู่ตรงไหน และสุดท้ายคือ คุณภาพกำไร อันนี้คือการเช็คว่ากำไรที่เห็นมันมาจากการดำเนินงานปกติจริง ๆ หรือแค่ได้กำไรพิเศษครั้งเดียวแล้วหายไป เช่น ขายที่ดิน ขายตึก หรือมีกำไรจากค่าเงิน พวกนี้แม้จะทำให้ตัวเลขกำไรดูสวย แต่ไม่ได้สะท้อนว่าบริษัทแข็งแรงจริง ถ้าเราไม่แยกออก อาจเข้าใจผิดว่าบริษัททำได้ดี ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย สรุปก็คือ อย่าให้ตัวเลขพาเราหลงครับ รายได้โตไม่ได้แปลว่าธุรกิจดีเสมอ กำไรโตไม่ได้หมายความว่ามีคุณภาพ บางครั้งมันแค่ภาพลวงตาที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นชั่วคราว แต่สุดท้ายความจริงก็เปิดเผย สิ่งที่นักลงทุนต้องทำคือ เจาะให้ถึงแก่น ว่าธุรกิจใช้เงินคุ้มไหม มีเงินสดไหลเข้าจริงหรือเปล่า ใช้หนี้เกินตัวไหม และกำไรที่เห็นสะท้อนคุณภาพจริงหรือเปล่า เพราะธุรกิจที่ดูดีบนกระดาษอาจไม่รอดในโลกจริง แต่ธุรกิจที่แข็งแรงจากข้างใน ต่อให้เจอวิกฤตก็ยังยืนได้ และสร้างตัวเลขดีๆ ออกมาได้อย่างยั่งยืน จำไว้เสมอครับว่า งบสวยอาจไม่ใช่ธุรกิจดี แต่ธุรกิจที่ดีจริง มันจะสร้างงบที่สวยได้เองในระยะยาว เพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอหุ้นที่ดูเหมือนจะดี แต่พอเวลาผ่านไปแล้วกลายเป็นภาพลวงตาแบบนี้บ้างไหมครับ ลองแชร์ประสบการณ์กันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ลงทุนอะไรดีเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมนะครับ นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน